ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า มีพระธรรมพระสงฆ์เป็น อันเป็นสรณะสูงสุดของข้าพเจ้า ขอกราบ ระลึกนึกถึง เจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรวชิโรดม ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการ เจ้าคุณ พระวชิระวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม ด้วยความเคารพยิ่ง กราบขอโอกาส พระเถรานุเถระ เพื่อนสาธรรมิก ทุกท่าน ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้มี บุญกุศล ทุกท่าน ขอให้ ญาติโยมนั่งตามสบายนะ วันนี้อาตมาภาพ ได้เป็นผู้ มาปฏิสันถานกับญาติโยมในหัวข้อที่ว่า ทันโตเศรษโถ มนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ เป็นผู้ที่ ได้ฝึกฝน มาดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐที่สุด ฉะนั้น ทุกคน ที่เกิดมาในโลก ไม่ว่าประเทศไหน ท่านไหนท่านใด ไม่ระบุ ไม่จำกัด ทุกท่านจะต้องฝึกฝนต้องปฏิบัติ ทำตนของตน ให้เป็น เป็นผู้ที่ ประเสริฐให้ได้ นะเกิดมาก็ต้องฝึกได้เลยนะตั้งแต่ น้อยๆเล็กๆนะจนกระทั่งถึงที่สุดของชีวิต อันชีวิตนี้มันสั้นนัก นะเราจะเกิดมาครั้งหนึ่งมันก็แสนยาก นะเกิดมา เจอพระพุทธเจ้ามาพบพระพุทธเจ้าก็แสนยาก จะมา ได้ฟังธรรม เทศนาอันประเสริฐก็แสนยาก แต่เป็นบุญวาสนาของชาวไทยเราเป็นอย่างยิ่งนะอย่างที่เจ้าพระคุณท่านบอกมาตะกี้นะกล่าวมาตะกี้ ว่าที่ พระอริยะบุคคลได้มาเกิดในประเทศไทยเราได้มาปฏิอุบัติขึ้นในประเทศไทยเรา โดยมี หลวงปู่ ได้เป็นผู้แนะนำได้เป็นผู้ประสบได้เป็นผู้ ได้ สำเร็จ อย่างที่ พระที่ เป็นอริยบุคคล ได้เป็นพันๆแล้วก็ถึงปัจจุบันนี้ก็ น่าจะเป็นหมื่นแล้วล่ะ เนาะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของประเทศไทยเราแล้วก็เป็น บุญวาสนาของลูกหลานเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น การฝึกปฏิบัติที่จะไปถึงตรงนี้ก็ต้อง มี หลักการปฏิบัติอยู่สามประการด้วยกันที่จะไปถึงเป็นผู้มี ความประเสริฐมีคุณอันประเสริฐตรงนี้ก็ได้แก่ง่ายๆเนาะไม่ยาก ข้อที่หนึ่งก็คือ สัพพปัสสะอาการนัง การขั้นไม่ถึงเมื่อการไม่ทำบาป ทั้งปวง ข้อที่สองก็คือ กะ รัตสูปสัมปทา ก็คือการ ทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม ข้อที่สามก็คือสจิตตะ ปริโยทปนัง การทำจิตให้ขาวรอบการทำจิตให้ผ่องแผ้ว ก็ต้องใช้ความใช้การ พยายาม การฝึกการปฏิบัติ นะก็คงไม่ยากอะไรมากมาย นะ จะทำยังไงถึงจะ ไปถึงตรงนั้นได้ก็ต้อง มีจิตใจศรัทธาอย่างญาติโยมที่ได้มานั่งอยู่ขณะที่นี้ณที่นี้ ก็คือได้มา ทำตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำต่อไปให้ได้ ทั้งสามประการนี้ นะญาติโยมก็ทราบดีอยู่แล้ว ทีนี้ ไอ้ความเพียรที่จะทำให้สำเร็จได้มันก็ต้อง มีความยากลำบากเป็นธรรมดาการทำดี มันก็ต้องมีความ มีอุปสรรคมีมาร มารไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ นะ มันมีทั้งความดีและความไม่ดีอยู่ในตัวมีความประเสริฐความไม่ประเสริฐ ความทุกข์ความไม่ทุกข์อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไกลเลยไม่ต้องไปแสวงหาไกลไปหาวัดสิบวัดร้อยร้อยแห่งก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นแต่มันอยู่ที่ ตัวของเราตัวนี้ตัวเดียว ความดีก็อยู่ตรงที่ตัวเราความไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้น ก็ควรจะ ทำตัวเราให้ประเสริฐที่สุด ให้ได้ ไม่ได้วันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องมะรืนนี้ ไม่ยังไม่ ยังไม่ถึงวันสิ้นเพราะเราต้องเป็นผู้ศึกษาผู้ศึกษาก็คือต้องทำต้องปฏิบัติให้ได้ ผู้ที่ไม่ศึกษาก็ไม่ต้องทำไม่อะไร ไม่ต้องปฏิบัติ ก็คือพระอริยะสูงสุดก็คือพระอรหันต์ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องปฏิบัติแล้ว เพราะท่านไปจากโลกนี้แล้วพ้นจากโลกนี้แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความเพียร ที่จะถึงให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็มีตัวอย่างคือพระจักขุบาลนะท่านก็ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์และได้เป็น เอตทัคคะ ทางด้าน ความเพียรปรารภความเพียร นะสูงสุด ท่านได้พา เพื่อนสหธรรมิกทั้งหมดหกสิบรูป นะเพื่อไปปฏิบัติสมณธรรมในป่าเดินทางเป็นพันพันกิโลท่านก็ไปได้ไปด้วยเท้า ท่านก็ไปอยู่ในป่า แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ โดยการ อธิษฐานจิตว่าการเข้าพรรษา ในพรรษานี้จะไม่ยอมนอน คือปฏิบัติอย่างอุกฤษ ในที่สุดพอได้ดึงเนือนท่านก็ <coughs> เกิด ตาพิการขึ้นมาทั้งสองข้าง น้ำตาไหลไม่หยุด นะในที่สุดก็แตกทั้งสองข้างตาแตก ไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้ นะคือบอดสนิทนั่นเองก็มีญาติโยมที่เป็น อ่า เขาเรียกอะไรหมอชาวบ้าน มาช่วยรักษา ท่านก็รับยาไว้แต่ไม่ได้ยอมปฏิบัติตามวิธีการเท่าที่หมอแนะนำ นะก็ ในที่สุดก็ต้องบอดนะบอดแต่ในที่สุดท่านก็ไม่ยอมละความเพียร นะ ปฏิบัติตั้ง จิตอธิษฐานไว้แล้วท่านจะไม่ยอมเลิกในที่สุดท่านก็สำเร็จสำเร็จแล้วก็ได้ช่วย สอน ญาติสหธรรมิกของท่านที่พาด้วยกันจนสำเร็จได้ทุกองค์ ในที่สุดก็ ถือว่าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทุกรูปทุกองค์เนี่ยก็คือความเพียรนะครับแต่จะช่วยตัวเองจนสำเร็จในที่สุด ญาติโยมก็เช่นเดียวกันก็ยังมีโอกาสนะแล้วก็โอกาสดีที่สุด ดีกว่าชาติ ไหนๆเพราะว่าเป็นชาติที่มีพระอริยบุคคลมากที่สุด คิดว่าอย่างนั้นประมาณนั้นในในขณะนี้โอกาสนี้นะไม่ใช่สมัยพุทธกาล นะ ในวาระนี้เป็นโอกาสอัน <coughs> เจริญอันดีแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะ อย่าได้ มีความประมาท อปมาเทนะสัมมาเทถะ ขอให้ทุกท่าน จง ตั้งความ ประมาทให้ถึงพร้อม ขออภัยขอให้ทุกท่าน ไม่ ให้ มีความ ไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ด้วยกันทุกคนทุกท่าน ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ สาธุชนผู้ตั้งมั่นในศีล ในธรรม ในสมาธิจงมีแต่ความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ